คือได้ไปเป็นครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวทิครับบ่าวทิมาพาเขียนหนังหาหรืออักษรธรรมนะครับ อักษรธรรมหรือหนังหาภาษาลาวบ่าวทินี่แหละครับมื้อนี้สิพาเขียนชื่อเพลงที่บ่าวทิคิดฮอดเด้อครับ ไปเบิ่งว่ามีเพลงใดแน่ เขียนว่าจั่งใดแน่ครับ เชิญครับ ครับเพลงแรกครับ
เรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา
อ้าวสนธิสมมาตรเพิ่นฮ้องไว้ครับเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าฝากเพลงถึงเธอว่าซั่นครับ เขียนเป็นหนังหาว่าตัวฝอเด้อไม้ก้าแล้วก็ไม้ซัดครับ ไม้เก้ตัวพ่อตัวงอเฟือง ตัวถอไม้กึตัวงอเฟืองแล้วก็ไม้เก้แล้วก็ตัวท่อเนาะไม้กิการว่าฝากเพลงถึงเธอครับ เพลงที่สองครับพี่น้อง
คิดฮอดแอมเดสาวยวนปากเสคิดฮอดอ้ายบ่
สอนไส้เมฆวิเชียรพี่น้องสอนไส้เมฆวิเชียรฮ้องไว้ครับ ซึ้งสาวปากเซเขียนจังไดบัดนี้ เขียนตัวซ้อครับไม้กึตัวงอเฟือง ตัวสอไม้ก้าแล้วก็ตัววอเฟืองเด้อตัวบออ่าตัวป้อไม้ก้าแล้วก็ไม้ซัดครับ แล้วก็ตัวไม้เก้แล้วก็ตัวซ้อเนาะซึ้งสาวปากเซครับซึ้งสาวปากเซเขียนเองสิละอ่าพี่น้องอยากเขียนไว้เบิ่งเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้ครับอ้าวไปเพลงที่สามพี่น้องเพลงที่สามซานสลาอาลัยครับอ่า
หวูดรถดังเป็นสัญญาณสั่งแห่งการจากลา ห่างกันแล้วแก้วตาที่ชานชาลาสถานี
สนธิสมมาตรฮ้องไว้ครับพี่น้องครับชานชลาอาลัยเขียนอย่างไรเขียนตัวซ้อครับไม่กล้าตัวนอเฟือง ตัวซ้อไม่กะครับไม่ใกล้แล้วก็ตัวล่อตัวอ้อเฟืองแล้วก็ไม่กล้าครับบ่าวทิเขียนแบบนี้เด้อซานสลาอาลัยครับใครอยากฟังเพลงก็ลองพิมพ์ชานชลาอาลัยเบิ่งเด้อสนธิสมมาตรเพิ่นฮ้องไว้ครับ ต่อไปครับพี่น้องครับเพลงต่อไปจดหมายไม่มีซองอืม
จากน้องไปเพียงสองสามวัน เมื่อห่างจอมขวัญฝันเห็น ทุกคืน
อ้าวพี่น้องครับเขียนแนวใดบาดนี้ตัวจ้อครับ ไม้ก้งเนาะตัวดอแล้วก็ ตัวหอตัวหม้อเฟืองไม้ก้าแล้วก็ตัวย่อเฟืองครับ ไม้ไก่ตัวหม้อแล้วก็ไม้กี้เด้อตัวซ้อตัวอ้อเฟืองแล้วก็ตัวง้อเฟืองอีกครับอ่านว่าจดหมายไม่มีซองครับดาวบันดอนเนาะครับพ่อใหญ่ดาวบันดอนเพิ่นแต่งเพิ่นห้องไว้เด้อครับ พี่น้องครับเบิ่งคำว่าหมายเลยครับตัวย่อเฟืองนั้นมีสองแบบครับมีแบบ งอลงมาคือตัวเจแล้วก็มีแบบ คือจังเลขสามนะครับพี่น้องตัวนี้คือจังเลขสามเนาะ เอาอีกจักเพลงหนึ่งพี่น้องพยอมลืมนา พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปี จดหมายพยอมที่มีส่งให้พี่บอกยังศึกษาโอ้ยเสียงแหบแต่เนาะพ่อใหญ่พรศักดิ์ส่องแสงก็ได้ครับ เอาเขียนยังไงวะนี่เขียนตัวพ่อไม่กะพี่น้องตัวย่อ อ่าไม่ก็ไอตัวอ้อเฟืองเนาะตัวหม้อแล้วก็ตัวล่อไม่กื้อตัวหม้อเฟืองแล้วก็ตัวนอหน้าครับ พยอมลืมนาเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยครับนี่แหละครับบ่าวทิผ้า เขียน อักษรธรรมหรือหนังหาภาษาลาวบ่าวทิมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามมาฮอดนี่เด้อขอบคุณที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณหลายๆคิดได้ไปเป็นพ้อกันใหม่พี่น้องครับ